สวัสดีครับ มาเทสส่งลูกค้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมือสอดร่องนิ้ว ไม้กระดานไม้สักทองนะครับนี่ แบบนี้นะครับ ให้ชมกันก่อนสวยๆแบบนี้ครับ ตัวนี้แก่นล้วนๆนะครับ แก่นล้วนๆแบบนี้นะครับ เจ้าของจากประชาธิปัตย์นะครับ ปทุมธานีนะครับ ไม่ใช่พรรคการเมืองนะครับ ตำบลประชาธิปัตย์นะครับ อำเภอธัญญะ จังหวัดปทุมธานีนะครับ เจ้าของ โอนตังเรียบร้อย เดี๋ยวมาเทส รีวิวส่งลูกค้ากันดูครับ อืม ตัวนี้ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนะครับ อ่า ราคาโอนก็จะแถมยางสำรองเพิ่มไปเป็นสองชุดนะครับ อ่า ปกติสำรองหนึ่งชุดนะครับ นี่งานปิดท้ายแบบนี้นะครับ จัดไปสามเม็ด ไม่มีพลาดนะครับ นี่ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักทองงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทปิดท้ายแบบนี้นะครับ ขอบพระคุณลูกค้า จากอำเภอธัญญะ จังหวัดปทุมธานีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม